การหาค่าลิมิตทุกครั้ง พี่จะบอกให้น้องๆแทนค่า x ลงไปก่อน แต่ว่าข้อนี้ยังไม่สามารถแทนได้ เพราะว่ามันมีสองก้อน เราจะต้องยุบให้เป็นก้อนเดียวกัน โดยการทำส่วนให้เท่ากันก่อน น้องสังเกตตัวส่วนของเราไหมคะ มันแตกต่างกันแค่เครื่องหมายค่ะ เพราะฉะนั้นเราจัดการมันง่ายมากๆ โดยการดึงลบออกมาค่ะ จากก้อนนี้เราดึงเครื่องหมายลบออกมา เครื่องหมายของเขาจะเปลี่ยนทั้งหมดเลย จากหนึ่งลบ สอง เอ็กซ์ จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ตัวส่วนเหมือนกันแล้ว สามารถนำเศษมาบวกกันได้เลย ออกมาเป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง น้องๆลองแทนค่า x เป็นหนึ่งส่วนสอง จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ ตัวนี้พี่ฝากไว้ให้น้องไปเช็คเองนะคะศูนย์ส่วนศูนย์อยู่ในรูปแบบไม่กำหนด ซึ่งส่วนมากมันจะหาค่าได้ แต่เราต้องจัดรูปก่อน ตัวบนสามารถแยกตัวประกอบได้ด้วยสูตรผลต่างกำลังสอง เพราะมันคือ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่งกำลังสอง ส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งค่ะ แยกออกมาเป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง ส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เหมือนเดิม เห็นไหมคะว่าเขาตัดกันได้ ตัดปุ๊บแทนค่า x เป็นหนึ่งส่วนสองได้เลย คิดเลขออกมาค่ะ บวกกันได้สอง จบ